ไก่บอนจ้ะ เป็นไก่เหนียว หนึ่งตัว ผ่าครึ่งก่อนนะคะ ก็สับเป็นชิ้นๆ ชิ้นพอดีพอดีค่ะ หนังไม่ต้องเอาก็ได้ ไม่มีใครกิน สับไปจนกว่าจะหมดค่ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่หม้อต้มนะคะ ต้มตุ๋นทิ้งไว้ประมาณ 40 นาที ตั้งน้ำ โอเค ตั้งหม้อนะคะ พอน้ำเดือดนะคะ เอาไก่ใส่ลงไปเลยค่ะ ปิดฝา รอไปสักประมาณ 30-40 นาที เพราะว่าไก่ตัวเนี้ยมันเป็นไก่เหนียว เราต้องเคี่ยวให้มันหายเหนียวหน่อย กินค่ะ เปิดฝาไว้นะ เดี๋ยวมันล้น เคี่ยวไปก่อน ระหว่างรอไก่นะคะ เดี๋ยวมาตำพริกสำหรับผัดเผ็ดเนาะ พริกเนี่ยประมาณนี้นะ ใส่ไปพริก กระเทียมประมาณนี้ ตาม พริกไทย ไม่ต้องละเอียดมากค่ะ ความละเอียดประมาณนี้พอ ใบมะกรูด ล้างให้สะอาดก็เด็ดรอ หั่นพริกค่ะ ล้างก่อนนะคะ กะเพรา เด็ดกะเพรารอ ชิมไก่ดูว่าไก่มันหายเหนียวหรือยังแล้วก็มาเริ่มผัดกัน ไก่ใช้ได้แล้วนะ ตักขึ้น เดี๋ยวเรามาผัดกันเลย ตั้งกระทะนะ น้ำมันนิดหน่อย พริกที่เราตำไว้ใส่ไป น้ำนิดนึง หอมฟุ้งค่ะ ผัดให้หอม ไก่ใส่ไปเลย ใส่น้ำหน่อย ผัดไปสักพักนึงให้พริกมันเข้ากันในเนื้อไก่สักแป๊บนึง เสร็จแล้วเราก็ตัดน้ำตาลหน่อยนึง อันนี้พอ ซอสปรุงรส ดู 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 น้ำมันหอย ผัดไปอีกสักแป๊บนึง หอม พริกกับใบมะกรูด ใส่ลงไป รสดีหน่อยนึง น้ำปลาค่ะ บีบไปนิดเดียวเดี๋ยวเค็ม ไม่ต้องเยอะ โยนกะเพราลงไปเลย ฟาบ เสร็จ ไม่ง่ายเพราะไม่ยาก คดข้าวรอเลยค่ะ 2 จานไม่น่าจะพอ ตักใส่จาน เป็นไงคะ ควันฉุย หอม